ทุเรียนหลงลับแลจากอุตรดิตถ์มานะคะ ลูกนี้น่าจะประมาณ2โลนิดๆนะคะ ส่งตรงมาจากอุตรดิตถ์นะคะ เมื่อเช้าพี่โอเพิ่งเอามาฝากน้องแอดนะคะ ขอบคุณน้องแอดด้วยอ่ะ เดี๋ยวพี่ภาพจะแกะกินเลยนะ อันนี้ปิงหลุดละ เนี่ยออกหลุดปิงละ มีกี่ภูอ่ะเดี๋ยวดูก่อน1 2 3 4 4แล้วก็5ภูเล็ก อ่ะเดี๋ยวเราจะปู เขาบอกไม่ให้มันเลื่อนนะคะ ก็ใส่อันนี้ไปอ่ะมาลองกันว่าจะปอกง่ายหรือปอกยาก เจาะเลยแล้วกันนะคะ ตรงนี้เลยต้องเจาะ เพิ่งออกกำลังกายเสร็จมา พี่เขาบอกว่า ปอกกินเลยนะ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะสุกมากกว่านี้ก็เลยอ่ะ ตัดคัดได้แล้วนะคะ นี่ก็มาเริ่มคัดตัวนี้เพิ่ม อีกช่องหนึ่ง มีดเราไม่คมเหมือนมีดที่เขาทำขายทุเรียนนะทุกคน ต่อไปผู้ที่สอง ต้องใช้กางแขนพอสมควรนะ โอเค เดี๋ยวเราแบ่งจับออกก่อน นี่วางไว้แบบนี้ก่อน ผู้ที่สอง อย่างนี้นะคะ ผู้ที่สอง ผู้ที่สาม นี่ ผู้ที่สาม มาดูกันว่าจะรสชาติเป็นยังไง ภูแล้วก็ ภูที่สี่เนี่ย หั่นกลางเลยแล้วกันนะ นี่ไงโอ้ ไม่รู้สีเป็นไงอ่ะสีจะเหลืองเหลืองแต่ว่าไม่ สุกก็จะหลุดง่ายเดี๋ยวเอาใส่จานก่อนนะ ใส่จานนี้เลยค่ะ ได้อยู่ หวานมาก โอเคอันนี้ภูเล็กเดี๋ยวเอาภูเล็กออกมาหน่อย เพิ่งไปออกกำลังกายมาทุกคน ออกกำลังกายปุ๊บก็กินปั๊บ เหมือนได้ยินเสียงกบด้วยอ่ะเหมือนได้ยินเสียงกบร้องอ่ะ หนามมันแหลมนะทุกคนอย่าไว้ใจหนามทุเรียนนะคะหนามทุเรียนปากเกือบเหมือนกันนะ อุ้ย อันนี้ภูเล็ก ภูแถม อันนี้ก็ภูแถม หวานหวานมาก ค่ะ ตอนแรกว่าจะเลิกกินทุเรียนช่วงหนึ่งแล้วนะแต่พี่เขาเอามาให้ก็ต้องกินนะ ไม่ตกลงอีกแล้ว นี่ อันนี้ภูที่สามนะคะ มีดไม่คมมันก็จะยากอุ๊ย มีดไม่คมมันก็จะยากเลย ได้ สวยๆปอกกินเอง นี่ ใส่จานไว้ อีกต่อไป อันนี้ก็ง่ายๆดูซิหนึ่งลูกใช้เวลาปอกกี่นาที อันนี้ไม่ใช่มือโปรนะ ผ่านไปแล้ว 6 นาที สีมันจะไม่ได้เหลืองเท่ากับชะนีหรือหมอนทองนะคะ รสชาติจะออกหวานๆ ไม่ออกมันนะทุกคน ไม่แน่ใจว่า จะถามว่าแก่ไหมรู้แล้วแก่ค่ะ แก่จริง ออกจะหวานแหลม นี่ค่ะ ผ่านไป 8 นาที 15 วินาทีนะคะ ก็ได้ทุเรียนหลงลับแลปอกพร้อมทานแล้ว บอกได้เลยว่าลูกนี้มันจะหวาน หวาน หวานแหลม แล้วก็มีกลิ่นทุเรียน ไปแล้วนะ ขอตัวไปกินก่อน <laughs> บ๊ายบาย